สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โรตีก็ตื่นมาตอนเช้านะคะกำลังจะออกไปทำงานค่ะ ก็เดินออกมานะคะที่โต๊ะ ก็ เนี่ยค่ะ เจออันนี้เลยนะคะ ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็เจอตังแบบนี้รู้สึกดีค่ะ <laughs> งกค่ะงก เหมือนตื่นมาก็เจอแบบว่ากองเงินกองทองนะคะ <laughs> คุณพ่อบ้านเอาวางไว้ให้ค่ะ รู้สึกดีดีค่ะ เขาไม่ได้ให้ไปช้อปปิ้งนะคะเนี่ย ไม่ได้ให้ไปซื้อรองเท้า ไม่ได้ให้ไปซื้อน้ำหอมนะคะ แต่เป็นเพราะว่า โรตีมาเฉลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเป็นบิลบิลค่ากับข้าวอะค่ะ ที่โรตีไปซื้อกับข้าว โรตีจะเป็นคนซื้อกับข้าวซื้อของใช้เข้าบ้านนะคะ แล้วโรตีก็จะ จ่ายผ่านบัตรหักบัญชีอะค่ะ แล้วคราวนี้เราก็รวมไว้เยอะๆนะคะ แล้วแต่อาจจะเอาบิลมาเบิกเดือนละครั้งนะคะ หรือไม่ก็ถ้ายุ่งๆมากก็สองเดือนครั้งนะคะ จะก็จะโดนดุหน่อยๆนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็คือประมาณสองเดือนนะคะ เนี่ยก็สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดยูโรนะคะ ในบิลพวกนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่ได้รวมเป็น พวกวิตามินพวกอะไรอย่างนี้ที่ที่โรตีซื้อเองอะนะคะ พวกเสื้อผ้าของโรตี หรือว่าจะเป็นพวก รองทงรองเท้าไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นพวกน้ำหอมเป็นวิตามิน เป็นเครื่องสำอาง ยาทาเล็บ ยาย้อมผมอะไรอย่างเงี้ยโรตีจะจ่ายเองนะคะ ส่วนค่ากับข้าวเนี่ยก็คือแฟนจะจ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายในบ้านก็คือแกจะจ่ายหมดเลยนะคะ ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนตัวโรตีมาอยู่ฟรีกินฟรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรามีน้อยเราก็ก็ แชร์กันน่ะนะคะ โรตีก็หยอดกระปุกไว้ค่ะ หยอดกระปุกไว้เป็นเงินส่วนกลาง เดือนละประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบยูโร พี่แกจะใช้ไม่ใช้ก็คือก็ไม่รู้ล่ะ แต่หน้าที่เราก็คือโอเคเราอยากแชร์เราอยากช่วยเราก็เก็บไว้นะคะ หยอดกระปุกไว้เวลาเราไปเที่ยวเราก็เอาเงินส่วนนี้นะคะ หรือว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ ก็ไป นวดก็เอาเงินส่วนนี้ ไปกินข้าวนอกบ้านกันก็เอาเงินส่วนนี้นะคะ หรือว่าล่าสุดเนี่ยพี่แกช่วงนี้โควิดก็ไม่ได้ใช้เงิน entertain นะคะ เงินในกระปุกก็ที่โรตีหยอดไว้มันก็จะมีมีเยอะขึ้นมาหน่อย แกก็เลยบอกงั้นขอเอาไปจ่ายค่า ไม้ฟืนนะคะไม่ใช่ไม้ฟืนเนาะเขาเรียกอะไรที่เป็นไม้อันเล็กๆอะเรามีไม้เป็นของตัวเองใช่ไหมคะเอาไม้ท่อนใหญ่อะ ไปขายเป็นไม้ฟืนมันก็จะเหลือเป็นไม้ที่ที่เล็กลงอะค่ะ ไม้ที่ขนาดเล็กลงอย่างเงี้ยก็คือต้องจ้างรถที่เขา เขามาย่อยอะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะไม่ถึงกับเป็นขี้เลื่อยแต่คือยังยังเป็นเศษไม้อยู่นะคะเป็นเล็กๆกันนะคะดังนั้นเขาก็เข้าไปทำงานที่ในป่าใช่ไหมคะรถเนี่ยก็จะไปตรงตรงหน้างานเลยแล้วก็ย่อยย่อยสลายจากท่อนไม้ฟืนอะให้เป็นให้เป็นเศษไม้เล็กๆแล้วเขาก็ขนมามาส่งที่บ้านนะคะที่บ้านจะมีเป็นเหมือนเครื่องทำความร้อนเองอะค่ะ ก็ตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเอาไม้ฟืนน่ะนะคะเศษไม้ฟืนตัวนี้ป้อนเข้ามาแล้วก็ ทำความร้อนเป็นน้ำร้อนนะคะ สำหรับใช้ในบ้านนะคะแล้วก็สำหรับตัวฮีเตอร์นะคะอย่างหน้าหนาวนี่ก็ใช้เยอะหน่อยนะคะเราก็จะต้องเอาไม้ตัวนี้มาเติมนะคะปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งค่ะ รอบนี้ก็เลย คุณพ่อบ้านก็เอาเอาเงินในกระปุกที่โรตีช่วยหยอดไปนะคะเขาก็เอาไปจ่ายค่า ค่าไม้ฟืนตัวนี้นะคะ วันนี้วันนี้พอพอโรตีเหมือนเหมือนเงินในบัญชีเราอะ มันหายไปหายไปใช่ไหมคะมันเป็นเหมือนแบบเงินเก็บของเราส่วนหนึ่งเลยอะเนี่ยพอพอเอามาเนี่ยได้กลับคืนมาแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็อู้ ความรู้สึกเหมือนหุ้ยฉันได้เงินเพิ่ม <laughs> ที่ไหนได้เงินเงินของเราเองนะคะแต่แต่แบบรู้สึกดี ส่วนสำหรับวันนี้ทำไมโรตีถึงมาทำคลิปตรงนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าเหมือนโรตีอยากสื่ออะค่ะ ว่าเราอยู่ร่วมกันนะคะเป็นสามีภรรยากัน เราก็ควรที่จะช่วยเหลือกันนะคะอย่าไปเอาเปรียบเขานะคะฝรั่งก็คนนะคะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเรามาอยู่แล้วเหมือนมาเกาะเขากิน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เขารับผิดชอบหมดตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะถ้าเราทำงานเรามีรายได้นะคะเพราะว่าโรตียังไม่มีลูกมีเต้าเราออกไปทำงานแล้วเราก็มี มีน้อยเราก็แชร์ให้เขาน้อยมีมากขึ้นเราก็ช่วยกันนะคะเพราะว่า คิดซะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแบบว่าเออ ไม่มีสามีอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายค่าบ้านเราต้องจ่ายค่าห้องค่ารถค่าประกันเราก็ต้องจ่ายของเราอยู่แล้วนะคะค่ากินคุณกินเองคุณต้องจ่ายไหมจะให้คนอื่นมาจ่ายได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเขารับผิดชอบทำหน้าที่ของเขานะคะก็คือเขาจ่ายค่าค่ากับข้าวค่าอาหารไปแล้วก็แล้วก็เติมส่วนอื่นเข้าไปนะคะเขาจะใช้ไม่ใช้ถึงเวลาถ้าเขาบอกฉันมีพอแล้วฉันไม่เอา เธอเอาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะกลับบ้านจะกลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยกให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเงินเก็บเป็นเงินในกระปุกแต่คือมันเป็นการแสดงสปิริตของเรานะคะไม่ว่าจะอยู่ แบบว่าสามีไทยสามีฝรั่งอะไรเงี้ยโรตีไม่อยากให้เอาเปรียบกันนะคะอยู่กันแบบว่าเออแฟร์ๆนะคะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้โรตีก็มา ขำๆว่าค่ะ <laughs> เหมือนตื่นมาแล้วว้าวเจอเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีเก็บความคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะโรตีขอตัวไปทำงานค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ